ครับ
พ่อ
จ้ะ
แนวฉีดโควิด
ยังเสื้อ
อยู่ในกระตานั่นเดี๋ยว
มี
ซื้อไหมเนี่ย ฟังเพลงนี้คิดถึงคิดถึงพ่อใหญ่ตุ่มเถอะพระเอกอะ
ผู้ใด ผู้ใดคือฮอด
เขาคิดว่าพระเอกเอ็มวีเขาไม่ได้คิดว่าเจ้า <laughs> คิดว่าอย่างเจ้าฟัง
ผู้ใดเป็นคนเว้า
เป็นตานอนโกนแล้วมันบ่ค่ะ
มันมีนัยยะดิ ใครเป็นคนเว้า
นั่นพี่สุการดา
คือฮอด ขอบคุณนะครับนี่พี่กันดาเนี่ยแฟนคลับข่อยนั่นแหละ
โอ้ย
ช่วยโอบอุ้มรักฉันไว้ที
ก็คิดฮอดข่อยนะ
ข่อยฮอดกาแฟอุ้มรักบ่เนี่ยข่อยบ่คิดฮอดหยังเลยเพลงเนี่ย
อ๋อคือฮอดข่อย
เอาแต่งมาใส่กาแฟเนาะ ตอนแรกไว้แสดงเอง <laughs> พรีเซนเตอร์เขาแสดง ตอนแรกไว้แสดงกับพ่อใหญ่ตุ้มเอง
จ้ะ ตะกี้เนาะตะกี้ว่าท่านจอยนะ
อืม
จากที่ห้องแสดงกาแฟอุ้มรักกลายเป็นกาแฟอุ้มลุ่ม
กาแฟอุ้มลุ่มบ่ได้ เอาพี่สุการดา คือหัว เราบอกว่าไม่ได้คิดถึงพ่อตุ้มคิดถึงพระเอกเอ็มวีว่าซั่น
เส ตัวบอกเป็นนะเจ้า
เว้าซื้อเจ้าลงไปปุ๊บมีแต่คนฮ่าฮ่าฮ่าคือหยัง บ่มีผู้ใดก็ว่าว้าวว้าวว้าว มีแต่ฮ่า
ว่าจะพิมพ์เลขหาแล้วพิมพ์กว่าไก่เพิ่มนะ
แบบว่า
หัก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 มันนะ
โอ้คิดได้นะ มุกเน่าอ่ะ
เอา
บ้านคุณบอลไกลจังเลย อยู่ซอยใหม่เหรอ สุขาภิบาล5เอ้าก็เส้นเดียวกันตัวนี้แม่เจ้า
อืม
เขาเอิ้นอีหยังก่อนมึงเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ
แต่นั่นแต่
พี่อุ้มจะว่าพ่อตุ้ม บ่ได้ว่าค่ะเมื่อกี้ยุมีบอกให้ข่อยท้องใช้เจ้า เบิด
ได้อยาก
เบิด
ได้อยากได้กินได้อ่อนได้เฟียกอยู่น้ำข่อยนี่ล่ะเท้า
โอ้ เกียเกียแม่เว้าให้ฟังเกีย บ่ เอื้อเกียเบิ่งเกียเบิ่งเฮ็ด
บ่ให้เว้าบ่ให้
เกียฟังบ่
บ่ให้เว้าบ่ให้เว้า
เดี๋ยวแม่ส่งให้
เว้ย เจ้าแม่คือเป็นจั่งซี้
พิมพ์มาตัดพ่อแม่ไม่เกีย
เจีย
เอ
คือเว้า
อพิมพ์ยาวเลยวันนี้แม่
ว่าข่อยเสื้อเอาน้ำเน็ต
ถึงลูกชายยังคะยังค่ะ
ผู้ใดนี่
อันน้องป่าอยู่ไก่อยู่ให้อยู่ขาดว่าสิให้แล่น้ำก้นดอก
ปลา น้อง น้องป่านี่ว่าเอิ้นเนาะคันไปไล่
ไม่รู้จะไปหาใคร
คันพ่อตุ้มคันพ่อตุ้มไล่เนี่ย
ที่อยู่นานทั้งแม่อุ้มและเลือกแม่อุ้มเลือกแม่อุ้มมาถึงแล้วค่ะพี่แซมไปหาอยู่นั่นบ่มีหยังไปตะเบิงดอก
เอาละ ถ้าน้องป่ามาช่องพ่อตุ้มพ่อตุ้มเอิ้นน้องปลาหวาน
อยู่นี่ นาน
ถ้าน้องเด็ดนี่คือน้องเด็ดมาก จะบ่เอิ้นตามชื่อ
ได้ยินบ่ป่า ไปบอกเด็ดเด้อว่าอย่าว่าบาปลูกชายจ้าว่าซั่น ได้ยินบ่น้องปลาอย่างกับน้องปลาหวานน่ะน้องเด็ดมากว่าซั่นเอาปาดว่าซั่น โอ้ยไปตั้งฉายาน้องนกเอียงก่อนนางเอกผู้น่าจก
นางเอกสุน่าจบกันไปช่องพ่อตุ่มได้แต่ว่า
น้องนกผู้น่าจกยกโอ้น้
ขั้นอยู่ช่องไม่อุ้ม
องผู้น่าจกนกยลดาบ่
เออน้องผู้น่าจบดีกว่าว่ะ
ฮ่าฮ่าเออน้องผู้น่าจกว่าซั่นนกคุณวิลเลียมบ่ธรรมดาค่ะลงน้องผู้น่าจก นกยลดาว่าซั่น
อ่าถ้าช่องพี่อุ้มพี่ตุ้มกับเอื้อนนกคือเขาล่ะน้องนกคือเขา
เออ เออเออคักๆพ่อตุ้มว่าซั่นเอ้ยเลิศบ่ตั้งฉายาให้หมู่เจ้าละบาดเนี่ย
เดี๋ยวว่าเติมสายยาให้
น้องปลาหวานน้องเด็ดมากน้องจุ๋มได้ป่ะเนี่ย
น้องจุ๋ม
จะบอกไม่เล่นด้วยนะเนี่ย <laughs> เอาบ่ได้ขึ้นบ่ออกบ่ฮู้จักความตั้งฉายาเขาเจ้าฉายาแต่ละคนว่าซั่น
เดี๋ยว
ถ้าปามไปเบิ่งพ่อตุ้มพ่อตุ้มจะเรียกว่าหยังเอาน้องปามว่า
น้องปาม
อืม เอื้อเอื้อ ขึ้นบ่ออกค่ะ
คือออกอยู่
ปามา
แต่มันจะติดลิขสิทธิ์ว่ะ
บ่ติดดอก มามา น้องหยังน้องปามหยัง
บอกอีบันมาน่ะ
เอาเจ้าก็โทรบอกมันติล่ะ
บอกว่าอย่าเอิ้นอีให้เอิ้นอาย
ไอ้บันนั่น
ไอ้เหลือแต่ควายเร็วๆลงมา ไอ้เหลือแต่ควายเหลือแต่ควายมีถ้าเฮาเด้อเมีย ผู้ลางคนลงมาเฮามันเลยเด้อ <laughs>
วันยุนน่ะ
รู้หรอ
เอาบอกแม่น้องปามเจ้าเอื้อนว่าหยัง
อายเหลือแต่ควายหอละจ้า
พี่ตุ้มหนุ่มค่ะหนุ่มคางทูมอุดรว่าซั่น
ว้ายนมทางทุ่มเลย
มักเด้ป่าหวานว่าซั่นเออน้องป่าหวานน้องเด็ดมากพอนะ น้องปามหยังน้อ
ต้องบอกพี่บอลเอิญมีเด็ดไหมด้วยนี่
มีเด็ดมาก
มีเด็ดมาก
พ่อตุ้มตั้งให้
บ่ให้เอิ้นเล็ดถือว่าลิขสิทธิ์บ่ให้
โอ้ลิขสิทธิ์น้องปามรอฟังเอา บัดเนี่ย เอา เออ ขึ้นบ่ออกบัดเนี่ย เฮ้อบัดเนี่ยตายสละอาหมอมา มันเฮาก็บ่จำเป็นต้องเอาของจองก็ได้เด้
บ่ อย่ามาบอกเลยนะผู้นึงคิดอยู่นะ
มีเด็ดมีปลาไม่ได้ไปนะคะวันนี้ บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังค่ะคันไปนี่ก็
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับตามสะดวก
มันไกลฮะอันซั่น
มันไกลมากมันอันตรายขับรถไกล
น้องจุ๋มได้บัดเนี่ย
น้องจุ๋ม น้องจุ๋ม
คือคิดโดนกว่าหมู่แท้น้องปามว่า
น้องปาล์มครับน้องจุ๋ม
โอ้ยคิดบ่ออก ยอมแพ้ซะ
บ่ยอมแพ้ดอก
สิคิดให้
บ่ให้คิด
เออ มาพี่ฟ้ามาเยอะไปเขาตีอยู่หั่นฟ้าเอ้ย บ่เมียมันตีมัน
เอ้า
คือว่านางไล่สดถาหมู่แล้วน้องเหลือแต่ควายนั่น
โอ้ หัวก็ใส่สูง
มันใส่บ่ล่ะส่งนั่นน่ะ
เป็นอุยุอาญะนั่นเลยว่าเฒ่าเก่าบ้านเลย
รอ29เด้อสิเบิ่งพ่อตุ้มใส่สุดเพชรว่าซั่น
ว้าว
น้องลุงได้ปะเนี่ย ว่ามันหลายน้องเอาน้องปามก่อนเขาถ่าฟังอยู่สายาเขาพันใดอยู่ น้องผู้หน้าจกน้องนกยลดาซั่น
แม่เด็กเราอยู่จังหวัดใดกันเนี่ย
อยู่ชลบุรีอยู่กาฬสินธุ์เรามาอยู่ชลบุรี น้องเด็ดมาก
น้องปามเนี่ยน้องผู้น่าอ้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เอาก็แต่งหน้ามาเนี่ย
โอ้
อ๋อ
เอาคือฟ้า
สวัสดีครับ
ฟ้า
ชุดนี้ครับทุกคนวันนี้
ว้าว
เลิศ
มัน
มาคือครับ
ไอ้ซื้อมันมีตัวปะ
มา
น้องปาล์มสามวัยคนสวยผู้ได้ไอ้นกตั้งไหมเจ้า นกให้เราคิดเองถ้าเราสิปึกป่านนั้นก็บ่ต้องให้เราตั้ง นางบอลมาแล้วว่าซั่นเอา
ผู้ใดวะ
พี่จุ๋ม น้องจุ๋ม น้องจุ๋มจิ๋มบ่ะ
คนสวยผู้น่าอ้ำน้องปาม
มาใหม่
เว้ย น้องเฟิร์นได้แม่ว่าซั่นเอื้อ
บาทไม่ใส่กางเกงมวย
แม่บาดนีหลายบัดน่ะน้องโอ้น้องเฟิร์นบ่น้องเฟิร์นอยู่ข้างหลัง
พี่ลุงใส่มาคู่กันมีอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
น้องเฟิร์สน่ะ บ่อยากยืมเห็นน้องเฟิร์สน่ะ
อยู่ข้างหลังน้องบอน้องเฟิร์นมาบ่ มาค่ะมา
มาครับมาครับ
ตั้งให้เขาบ่เนี่ย
มาสิตั้งชื่อให้
ปากคือบ่แดงบ่เนี่ยอยู่นั่นเราสิไปปากแดงจั่งใดเรามาฟิวใส่แท้เนี่ยอยู่ไข่เพิ่นบ่ให้ทาปากทาหยังเด้ออยู่เนี่ย อาจารย์บ่อนุญาตให้ทา
ขึ้นรถละไทยดีกว่า
ว้าย อ้ายเหลือแต่
ถ้าตินขึ้นมือหลังที่บอก
วันไหนคะวันไหนลงจอคะ
23ครับ
ว้าวดาราได้เนี่ยพี่น้อง
ดาราดาวสดครับ
เฮ้ยคือใบหนวดใบเข้ามันจะย่านแท้
เอาแม่ปกติบอลไม่ไหวเหรอ
อ่า ตั้งของพี่ของตั้งของน้องปามไว้เด้อเจ้าอ่ะ
ได้แล้วน้องปามน่ะอยู่ในใจแล้ว
อหย่าง เดี๋ยว
ถ้าเมื่อกี้ไม่ใช่มา
ได้แล้ว
สี่เลย
อะไร
จริงอ่ะ
สีดำ
บอล บอล
แม่
ถ้ามีเด็ดเข้าไลฟ์พ่อตุ้มพ่อตุ้มจะเรียกน้องน้องเด็ดมาก ถ้ามีปลาจะน้องปลาหวานมาสั่น
ลิขสิทธิ์เด้อ
มีต่างสายย่าให้เหรอบอ
ลิขสิทธิ์เด้อห้ามเด้อ
มีอย่าเฮ็ดน้องดูมี เห็นว่าได้ผัวเป็นเด็กน้อยก็ได้ ขาแต่มันอยู่หั่นละมึงนี่เอ้า ป่วยเขาเมียใหม่อีหลีได้มี
เฮ้ย
หาเมียใหม่มันได้เกีย
อืม
เนี่ยแต่เขาพุ่น
สีหาเมียใหม่อย่าก่อน
หัวยา
ป๊าดกี้ถ้าจีนข้อความกี้ที่บอกว่าโอ้พ่อก็ได้ตะลิตวนซาดแท้ พ่อก็ได้อ่อนวอนลุงบ่เอาเด้อฉายาว่าซั่น
ฮะ
น้องลุงน้องลุง
ลุง
นางลุงคนสวย
แต่งหน้า
อ่า
เปล่า
น้องปามหยังอะเราถามอยู่นี่
คนสนใจนะ
คนสวยผู้หน้าหม่ำ
เอาคือแต่งหนักมาแบบนั้น
บุ๋ย
ไม่ได้นะเราจะมาซูมไม่ได้
น้องปาล์มคนสวยผู้หน้าหม่ำสั่น ฉายาเนี้ยเอากระมูบัดมูกะเลียใจเห็นว่า น้องผู้หน้าจกนกยลดาเลย
น้องปามี่เจ้าของเพลงลมอ่อนพัดโชยมา
ว่าเจ้าของเพลง
ไหล
ห้องเอียงก็ สี่ห้องหัวใจน่ะที่แม่มักน่ะ
ซ่อนกลิ่นสด
บ่ที่อันนั้นแม่
ซ่อนกลิ่น
ที่อันใบเฟิร์นแสดงน่ะที่แม่มักอ่ะ
จดใส่บะ
แม่ว่ายูกิหัดร้องมันคือยูกิว่าเพลงเนี่ย
โอ้ยคนละคนหรอกเว้ย
อะไรแม่จะมามักอะไรแม่ต้องไป
เพลงปามี่นะเพลงเนี้ย
เสียใจ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก
อุ้ย
อุ๊ย
เขาอุตส่าห์มักเพลงปามี่
แรงจัง
สี่ห้องมุมซ้าย
แรงจัง
พูดไม่เอา
บอลพ่อขึ้นทางด่วนตรงไหนบอล
อะไรนะครับพ่อ
ชอบใบเฟิร์นแบบเวลาจี
ทางด่วนใช่แถวนี้
บหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยดูน่ารักดูตาเห
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวใช่ไหมเลี้ยว
ลดูแบบ
พี่
ขวาครับ
ไปขึ้นตรงนั้นใช่ไหมใต้สะพานใช่ไหม
ใช่พ่อ
พี่สมมติแพ้ใจอย่างคุณสวยก้นรุดมือคุณ
เป็นลางสังหรณ์
น่าเน้นบ่
เมื่อตอน ด้วยปนหลุดมือ
เอาก็ละเพลง
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นถือเอาดูเกียของหลุดมือสิมีข่าวร้ายไว้ดูเกียของหลุดมือสิมีข่าวร้าย
เนี่ยนะเนี่ยนั่น กระทงหลงทางเลย เป็นยังไงกระทงหลงทาง
เป็นล้างสังหรณ์
เป็นลางสังบรู
ลองดูบันขึ้นต้นบักแรกเลย
เอาเร็วๆร้อนๆกระท่องให้ได้ลอง
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง
อาเบรกวันนี้
เอ้า
สำหรับเวอร์ชันว่ามันเป็นจังซี่
มา
เป็นยังไง
เป็นลอนสังลาง
ว้า
โว้ย
เป็นหลอนสังลาง
กูสวนมา พ่อตุ้มไหลปาล์มจะเข้าไป
ว้าว
สั่งกินรอน้องยูฮ่าเอาหมูพี่จะคนที่เข่านี่คนที่เข่าไล่พ่อตุ้มมันให้แล้วตั้งฉายาให้เอาไปเลยไปกินตะกร้าแล้วเลยตั้งมา
อย่าด่าห้ามด่าพ่อตุ้มกันแล้วกันพ่อตุ้มเห็นซื้อผู้ใดขึ้นมาพ่อตุ้มสิตั้งให้เบิดเลย จะบ่ได้คือเก่า
รายงานเสือแล้วเนี่ยเหรอแล้วอ่านอยู่เสือแล้วที่ตั้งไปช่วยเด้
จะบ่ได้ตามซื้อเจ้าของที่ตั้งมา
<coughs> ขอบคุณสวัสดีค่ะพี่รัตน์
พ่อต้อง
ลอยขึ้นมาปุ๊บเปลี่ยนให้ทันที
พ่อเดิน หา TikTok พ่ออุ้มไม่เจอก่อน
ถึกด่าเลย
สวัสดีแม่กุ้งค่ะสวัสดีแม่ละวีวันค่ะ
หา TikTok พ่อตุ้มไม่เจอก่อนนะครับทุกคนไม่ตุ้มรักก็วิลเลียมครับ
สวัสดีแม่กุ้งกิ้งครับ
น้องจุ๋มได้ปะเนี่ย
น้องจุ๋ม
เอา <laughs> คือคิดโดนเด้อ
ไปแม่ไปแม่มันคิดก้มหน้าก้มตาอยู่กับสีดาวกูทั้งหลัง
กำลังเปิดพจนานุกรมอยู่นะสัว
โอ้
เออกระตัวจิ้มให้แล้วน้องจุ๋มจิ้ม
ว้าย
ฮะ คือว่าสัน
จุ๋มจิ้มแปลว่าน่ารัก
แม่อะไร
จุ๋มจิ้มแปลว่าน่ารักเล็กน้อยน่ารักปาก
อันนั้นมันจุ้มจิ้มไม่ใช่เหรอ
จุ๋มจิ๋ม น่ารักจุดจิ๊ดจุดจิ๊ดอะไรอย่างเงี้ย
บางเทื่อพจนานุกรมข่อยมันก็เว้าบ่ได้เท่าบางเทื่อน่ะ
เออเลิศ
บางเทื่อคิดได้แต่เว้าบ่ได้
แม่ข้างหลังเขาฉาบหน้าแล้ว
ผู้ใดอยากได้ฉายาอหย่างก็ว่ามา
อุ้ยแม่อย่า
ข้างหลังเขาฉาบหน้าแล้ว
ถ้าน้องบอลล่ะ
ให้เห็นตอนเซตได้ป่ะ
น้องบอลก็ลอยมาแล้วไงห้ามแย่งฉายานี้เพราะว่านี่เป็น
ไม่ลอยเด้อวันนี้ไม่ลอย
น้องบอลลอยมาแล้ว
คนตั้งให้ห้ามเปลี่ยนด้วย นี่บังคับ
ไม่
น้องเฟิร์สล่ะ
น้องบอลพ่อก็จะพูดภาษาลาว
อะไรวะ
น้องเฟิร์สนี่สล็อตพิการ
น้องบาน
ว้า
ไว้
ภาษาลาวเนาะ
น้องเฟิร์สสล็อตพิการมานะขอตั้งจะเข้าหน่อยเด้อแป๊บหนึ่ง
อะไรนะเฟิร์สเลย
สล็อตพิการสันปากคอยแห้งกว่าท่ารีบจะเข้ากัน
สล็อตพิการ เป็นสล็อตไม่แย่งสาวเป็นบ่ล่ะ
เป็นปาดขึ้นหนาแล้วคุณบอล
มันขาสั่นไง
คุณอุ้มกับสิขึ้นหนาถาคือกันบ่ได้อันนั้น รีบไก่เย็นไว้ก่อนละ
ว่ามันรับแล้ว
ขาสั่นไง
พิการก็เพราะว่าเราตกคลองนั่นเอง เออก็เลยเป็นสล็อตพิการตั้งแต่มา
เอา
ไปเบิ่งหมอลำตัว
เอาเป็นอย่างเนี่ย
เนียน
อืม
ก็เลยตกเป็นฉายานี่
เตือนน่ะ
จักปีแล้วฮึ
เตือน
อุ้ย4 ปีอยู่เด้อ
จิบปิว โอเคค่ะขอบคุณนะคะน้องมุกน้องมุกได้ปะเนี่ยน้องมุกเวลาเขาเบิ้งไรอันพี่ตุ้มอ่ะ มันจะตั้งฉายาไอ้คนเด้อ จะเขาเบิ้งเด้อ
น้องมุกก็จะไม่เรียกมุกครับ
พวกอะไร
อย่างนี้อยากมา
อืม
กำลังคิด
เอาก็ต้องเขาไล่พ่อกันแล้วเนาะ
เจ้าไล่ย้ำเด่น
เอาย่ามเขาก็เตือนแล้วเนาะ กดวิลเลียมไว้นะครับ เดี๋ยวทุกคนจะได้ชื่อแปลก
บาสขึ้นหนาแล้ว มึงสองคน
โอ๊ยก็หน้าปากแดงนะ
สองคนผัวเมียนี่พี่น้องสวัสดีน้องน้ำฝนค่ะบ่เข่าแล้ว
แม่แต่งหน้าโทษเจมิงด้วยถึงมือนี่
ก็ตั้งฉายาฮ่าฮ่าสัน
แม่
ฮะ
แต่งหน้าโทษเจมิงติใช่ไหม
แม่มิเราไปไหนดัน
ๆเอาเอาเอา
น้องยูกิกับบอลไลท์สั่งมา 15 อ่ะ
กินเข้าไปกินเข้าไป
เช้าทะเลาะกันไปมาเนี่ย
พ่อแม่ปั๊มเนี่ยเนอะ
จ้ะโอ้คนนั่งติดกันนั่งด่วนคนนั่งเข้าปั๊ม
น้องยูกับบอลไลท์สั่งมา15ถ้าไลท์พี่ยูจะสั่ง
ก่อนขึ้นทางด่วนมันมี
30 ตะกร้าโอ้โห
มันมีปั๊มอยู่แม่นวะ
มันมีปั๊มเดี๋ยว
ซ้ายมือ ใช่ครับมัน
ได้แล้วจัดให้
30 ตะกร้าใช่ไหมคนเดียวน่ะ ได้เลยเจอเลย
อะไรอ่ะ
เจ๊บอลขึ้นหน้าแล้วสันพี่จุ๋มว่ะ
เอาคือเอิญเจ
เออคือสิวันดี
สำหรับใครที่ไปดูไลฟ์พ่อตุ้มไม่อยากกดก็ไม่เป็นไร
จ้าแม่สัน
ไม่อยากกดก็ไม่เป็นไร
น้องอย่างก็น้องปามอย่างกับผู้หน้าหม่ำว่าสันว้า
ก็จะ
ปาม น้องปามผู้หน้าหม่ำปะนะเป็นว่าตั้งฉายาให้เจ้าแม่ปาม นี่เฟซไอเนี่ย user น้องปามคือธนกิจเด้อ
น้อง
วิเวกกิ่ง
ก็สิว่าน้องจุ่มผู้หน้าขยุ่มเหรอจริงๆเลย
โอ้ย น้องจุ๋ม น้องจุ๋มผู้หน้าขยุ่มมานะ
หมายถึงหน้ายุ่นอยู่
ว้ายจุ๋ม
อะไรบอล อย่ามาบอกแบบนี้บ่ได้บ่ได้
กี้
ฮ่าฮ่ามาสั่น น้องมุก
หยุด
ฉายาพี่อุ้มเหรอสั่น บ่เอาค่ะก็บ่เบิ่งช่องนี้บ่เบิ่งวิลเลียม วิลเลียมนั่นกิ๊กเก่าค่ะเด้ ก็เปลี่ยนกิ๊กแล้วเด้ อ๋ออิหยังก็ เขาฝากข่อย อยู่ฝากอายุมีบุญไว้ มาค่ะใครอยากได้ฉายา สวัสดีค่ะแม่อุ้มสวัสดีนะคะ พี่หนู พี่น้องนุช
กีกี้ไม่ช่วยอะไรเข้าตามปะ
พี่นงนุชเสร็จแล้วพี่นง นี่งานน้องนุชได้อยู่ บ้าแต่สิปึกวันเนาะไกกันเลย หนูรถเอาฉายาอะไรดีจะไปดูพ่อตุ้มไหม ช่องวิลเลียมอ่ะถ้าไม่ไปดูก็คือไม่ต้องเอาฉายาเนาะ <laughs> ก็วางสั่น
อุ้ยสองชุดนี้เก๋มาก
ใครดูช่องพ่อตุ้ม
นี่สู้มาแล้ว
จะไม่ได้ชื่อตามที่ เขาเอิ้นว่าอย่างก่อน
เก๋มาก
เอาตัวนี้เหรอ
ตามที่อย่างก่อน่
ใช ตัว
ตามบัญชีตัวเองนะไหม
กางเกงสีเมทัลลิก เก๋มากอืม
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ แม่กุ้งว่าบ่ออกความคิดเห็นดีกว่าไม่ตั้งข่อยไปทั่วไปจีบนะ
ไม่กุ้งอ่ะไม่กุ้งจริง
แม่กุ้งกิ๊กอะไร บัดนี้พ่อไปฮอดมือไปจำบ่ได้บัดนี้ ไปเจ้าของตัง
เอาคุยสิจดไว้คุยสิจดไว้
พี่วิลเลียมหนุ่มขายเสียมเมืองอุดรว่าซั่น
วาย
นกยลดา
เออ
น้องผู้น่าจกยกนกยลดา ฉายาเจ้าประจำมวนก็มัว้
ได
มันวนแต่น้ำฉีดฉีดดอดเนี่ย
อ่า
เอาอีกทีได้น้อง
ได้หนูก็แข่งดี
บดก็แบบเกษตร
เออ
เฮ็ดเกษตรอย่างเดียวเลยไปทุกไปยากอีหลี
วันนี้
ข้าง
นกเนี่ย
ใส่สีแดง
ของเจ้าของก็ตั้งว่า
ได้
นางเอกผู้หาจกมันว่าผู้
วันนี้เด
อืม
หาจกก็สิไปขวดเลี้ยงบักจกนี่ก็ขุดหาขุดนั่นเนี่ย
สุดแต่ว่าไหนเอาไปปล่อยอยู่
ไม่มันใส่ไม่ได้
มาตั้งไงข่อยว่าวิลเลียมคือเสียมมันจังหวะ
เนาะมัน อืม ใส่แดงกับส้ม
โอ้ยเนาะ
ว่าเวียดให้เวียดหน้า
เนี่ย
คุณนางพูดกับใคร
เดียวเลย
มวย
บอกว่าตุ้มแน่กางเกงในหัวภาษาปากีใน
โอเคโอเคดีดี
TikTok มีแต่แบบเท่ๆว่าซั่นไอ้ลุงว่า
ดีดีดี
ว้าว เดี๋ยวพ่อตุ้มสิสั่งซื้อมา ไม่ได้นะพ่อตุ้มต้องเอาสีล้วนมาปักละพ่อตุ้มเห็นแล้ว
นี่จะร้องเพลงพี่ออฟปองศักดิ์
พ่อตุ้มเห็นจุดบอดละเมื่อนั้น พ่อตุ้มต้องซื้อสีล้วนมาปักเอา ปักเป็น
เกือบให้คุณยูนานแต่งหน้าให้แล้วนะเครื่องแต่งหน้าจะตกรถอ่ะ เกือบจะเป็นพี่บอลแต่งแล้วนะเกียรติ แต่งหน้าทนคุณบอลยูนานค่ะวันนี้มัน
ตัวนี้ยังไม่
เจ้าย้อมแพ้ติพ่อว่าซั่น
ใช่
เจ้าย้อมแพ้เขาติย้อมแพ้พี่ละชาติ
ว้ายว่าคนผู้นี้แพ้คนนี้ไข่รถตัวบ่ได้แพ้บ่ได้ แพ้บ่ได้
น้องเด็ดมาแล้วน้องเด็ด
ไหน
เนี่ย เด็ด
สวัสดีนะครับน้องเด็ดมาก
น้องเด็ด เพิ่นว่าถ้าน้องเด็ดดูไลฟ์ตุ้มนะเขาจะบอกว่า น้องเด็ดมากน้องปลาหวานกับน้องเด็ดมากนะ บ่เอาไปเชื่อไปจีบเนาะ ไอเด็ดก็เลยบอกว่าเบิดจงใจให้จากบาทให้พี่อุ้มนะ หวัดดีพ่อตุ้มเหมือนกัน นั่นแหละ
สวัสดีครับ นั่นนั่นวะ
เออ
ขออนุญาตตั้งฉายาให้นะครับ
เจ้าเฮ็ดอะไรเนี่ยเจ้าจอดเฮ็ดหยัง
น้องเด็ดมากเอ้าหรือว่าลูกสิของน้ำ
พี่เขาหน้าบ่
พ่อจะขึ้นทางด่วนได้ป่ะเนี่ย
ไปเลยไปเข้าเร็วๆสวัสดีพี่อุ้มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อจะขึ้นทางด่วนนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคน
สวัสดีพ่อตุ้มพี่อุ้มเอาเจ้าเถ่าตัวไหนเขาเอิ้นเจ้าพ่อไปเนี่ยเขาเอิ้นคอยพี่ไปเนี่ยน้องเด็ดนี่แหละ
ผู้ใดนอกบ้านเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวมีปัญหาแล้วน้องเด็ดนะ มีปัญหาแล้วมีปัญหากันแล้วฮะ เราต้องเคลียร์กันแล้วนี่แบบนี้
อืม
ว่าได้ว่าได้
เออน่ะแล้วเอิ้นตามน่ะ
โอ้ย เห็นว่าพี่นายุ่มก็ได้
ลูกไส้เราขึ้นหนา โอ้โห
เอาตังค์มาค่าทางด่วน
ลองพื้นบนหลายมันเลยแล้วล่ะ บ่ผิวดีมันบ่
สามจาน
ลองพื้นลองใจบ่ได้ท่าหรอกค่ะ โอ้จ้ะนะ จะ <laughs> ลุงก็เอิ้นพี่อุ้มกับพ่อตุ้มมาสั่น
น่า
มันก็ตามหน้าตาแหล้วเนาะลุงเนาะคนมันหน้าตาดีกว่ากัน
เอาจังซี่ จะเศร้าแท่น จะเศร้าแท่นตัวอัน จะเศร้าแท่นตัวลูกละ
อืมว่า
เอิ้นน้ำเอิ้นน้ำอันนั้นเด้เนี่ย สวัสดีครับพ่อตุ้มจังซี่น่ะเห็นมา แท่นตัวว่าพ่อน้องยูกิเด้อ
พี่น้องก็สิเปผัวข่อยจะเบิ่งนะ
บาดนี้ บาดนี้ต่อไปก็จะบอกว่า
เปไปยังว่าติค่าทางด่วนได้นี่
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมไอ้
ก็ได้หลายสิค่าทางด่วนพี่ฝ่ายจะเรียน
ที่ ว้าวเนี่ยพี่ตุ้มนะ
พี่ตุ้มเลยจ้ะบาทเนี่ยว่าซั่นอ้า เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนระบอนว่าซั่น
ที่เข้ามาชมพี่ตุ้ม
เนี่ย พี่ตุ้มมัน
ใช่
พี่ตุ้ม คือ
พี่ตุ้ม
สิเป็นคุมลุมแต่ซื้อไหมแต่ซื้อก็เป็นคุมลุม
พี่ตุ้ม พี่ตุ้มรัก
เป็นยุ่มๆเป็นคุมลุมเป็นได้ไงวะ
เขาว่าจะสวัสดีครับ ที่เข้ามาชมพี่วิลเลียมนะฮะ
เออพี่เลี่ยมตาเป็นตาผู้ใหญ่ผู้โตอยู่เพราะมันเป็นฝรั่ง
พี่วิลเลียมรักทุกคนนะครับ
โอ้ขนชิงลุกไหมบอล พี่วิลเลียมรักทุกคนว่ะสัน
แต่พี่วิลเลียมไม่รู้ว่าทุกคนจะรักพี่วิลเลียมหรือเปล่า
ไม่ครับ ขนาด AI ยังไม่รักเลยครับ
ถ้าไม่รักกดหนึ่งครับ ถามเดินเข้ามาไม่รักเลย
รอพี่ยูไลจะสั่งกาแฟโอ้ย
ไม่เป็นไรครับอด
น้อง
ไม่เป็นไรครับอดไปก่อน
คุณพี่เขาบ่ได้คิวค่ะเขาคิวฮอตหลายค่ะ
น้ำหอมน้ำหอม
คุณยูเนี่ยยังได้อยู่เด้25กับ 27
น้ำหอม
แต่ว่าถ้าจะไลฟ์กลางวัน25จะต้องไปส่งคุณพีพีที่จันทบุรีเองใครจะรับไปส่งเขาเกิดเขาช้า เกิดเราไลฟ์ติดพันกันอยู่ หรือจะให้พ่อตุ้มไปส่งบ่ จะไปส่งเขาบ่
ไปพ่อไปได้เบิดละ
โอ้โหใจดีเวอร์ โอเคถ้าอย่างนั้นจะดิวคิวนี้นะ
พ่อไปได้เบิด
พ่อกับยูกิไปส่งเลย
บ่ไปได้ไปก็ได้ ลูกผมนอนแล้วเขามีงานได้มั้งเจ้า ที่ผม
ย้ำมาขึ้น
เออไปลูกไปพักผ่อนได้เร็วเลยส่วนที่กลับมาก็สอดแจ้งหมดแล้วเนาะถึงบ้าน
สีสวัสดิ์จังไหนก็ไปส่งเขาหาโมงแรง
เออ
โซ
จันทบุรีไหม
จันทบุรี4 ชั่วโมง
ขี่ไล่ก็ 3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงหมดแล้ว ส่วนก็สิฮอดก็2 ทุ่มแล้วล่ะ บวกอีก4 ชั่วโมงก็6 ทุ่ม
เจ้ากระทาฮับเอาเขากลับพวก
ก็ถูก
บ้านถ้าสั่นให้เขาเอารถไปเองก็ให้ยูกิไปเป็นหมู่ว่ะ
นี่ยังอ่ะ
หมอ
นี่ยังแม่
<laughs> ให้คุณบอลเป็นเพื่อนไหม ไม่ถ้าพี่ถ้าได้คิวว่าจะให้ไลฟ์ตอนวันที่ 25บอ
มีคนลงอีกว่าอะไรนะ
จะให้ไลฟ์25ตอนบ่ายแต่พี่พีเล่นอยู่ไอ้นู่นเล่นอยู่จันทบุรี
งานไปคุยกับพลัด
เกิดมัน เวลามันเลทไปอ่ะ
ดอกว่า มันก็จะเลียดตัวเวลางานมันเลียดจังไดครับ
จะเลี้ยวห้าเขาแบบ คุกกี้คุกกี้คุกหม่ำอยู่แล้วแบบมันซ่าแล้วมันต่อเนื่องมันไม่ได้ยอดจังซี่
ห่วย
อยากให้ไลฟ์ตอนกลางคืนคนเยอะค่ะ
เออแม่น
มันไลฟ์ไม่ได้เพราะว่า
จะเฝ้าวางท่าน
คน มันเขาว่าได้คิ้วเขาอีหลี
หาอีกก่อนอาจจะไล่6 ทุ่ม ฮอดตี 4
มันบอกว่าพ่อถามผมยัง พ่อถามผมยังผมเมื่อยผมเมื่อย <laughs> ผมเมื่อย ผมเหนื่อยนะพ่อ
ถามมาด้วยว่าพ่อถามผมยังเหรอทัศนคติพ่อจะว่างเลย ว่าก็ถาม
พ่อถามผมยังค่ะเขาว่าสิ
ถ้าเขาว่างสิ พ่อถามว่าพ่อบังคับทำ
แรงว่ะ
จะตอบ
หาคิวใหม่ก็ได้แม่
พ่อว่าไง
โอ้
โอ
โอ้ อย่าเว่าครับอาบักครับถามยูมีบ่ชอบ
้ อยู่มียัน
บ่มีคิวรอก่อนก็ได้ค่ะ
ความเด็ด อยู่มียันความเด็ดขาดของพ่อ
จักสิได้ยามใดบ่มีคนเต้นแทนนางว่านะ
ยันเด็ดขาด
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวให้ยูกิขับรถไปส่ง
เอาสิเอาสิ ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าคอยจะหาคนเต้นแทน คอยได้แล้วบัด
ได้ไป
คอยไปเต้นแทน
ทุกคน ต้องเจ้าต้องโทรถาม หัวหน้าลำไยก่อนว่าเขาจะเอาเจ้าไปเต้นแทนไหม เออยี่ไปใส่พ่อยุมีสมเพชเจ้าเหรอ พ่อเอ้ยบอกกับเบิ้งจากของนะพ่อเอ้ยสัญญมีว่ะ
เออเจ้า โอ้ยพ่อว่าเรียนนี่ซื้อดอกว่าสั่งสีสันพ่อกับเบิ่งอยู่สังขารพ่อน่ะ
แต่ยางไก่มันหลอดตัว
มันเป็น เรื่องมันเป็นไปบ่ได้พ่อยังจูจักจูจักอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะวางแผนกันใหม่แต่เห็นเขาบอกว่าเขาน่าจะได้ก็คือประมาณวันนั้นอะไรเงี้ย
เอออีพ่อบ่เว้าอีกพ่อบ่เว้าอีก
เอาตอนสะดวกก็ได้ค่ะกลางวันกลัวคนทำงานกัน เด็กน้อยจะเมื่อยบ่เนาะ กับอ้ายอันยูกิบ่มีงานวันที่25ว่างเรียนก็บ่มีเรียน ก็เลยคิดว่าน้องว่างมื้อนั้นแต่คุณพีไม่ว่างมีงานเดียวที่จันทบุรี แต่เขาจะเลิกกี่ทุ่มล่ะเขาขึ้นกี่ทุ่มล่ะ
จ๋าจ๋าไม่หนังลูกไม่หนังไม่หนัง
จะสิกลับมาแม่นบ่ล่ะ
น้องเป็นหนังก่อนเนี่ย
หรือแม่แม่จะรอดู
คุณนะ ก๊อปปี้สคริปต์หนูแล้วส่งในไลน์ให้หนูหน่อยหนูเข้าเฟซไม่ได้
ไลฟ์ตีสี่ ไลฟ์ตีสี่ถึง
น้องที่เขียวอยู่ป่ะ
6 โมงเย็นโอ้6 โมงเช้า
เมียน
เขียว
โอ้
เดี๋ยวหนูไปทำ
พ่อ
ไลฟ์โหดมากนะ
สคริปต์ก่อน
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ว่าจะไลฟ์บ่าย
ได้แล้วใช่ปะ
มันก็แบบคนจะไม่ดูเหมือนว่านะหรือจะยังไงเขาไปเบิ่งเขาแน่
พ่อ
จ๋า
25ว่าสิซ้อมวงเลยซ้อมเพลงใหม่
เอาแม่ว่าสิไลฟ์สดนี่
สิไลฟ์สด
สิไลฟ์พี่อยู่
เอาไล่ไปเลยไล่จากโมง
กับเบิ่งอยู่เบิ่งคิวพี่ๆก่อน
เพียงไหนเพียงไหน
หลายเพลงอยู่ที่ส่งไปประมาณ4-5เพลง
ถ้าดึกก็รอได้ค่ะว่าซั่นจันทบุรีพุ่นเด้พี่ อย่าว่าเต้นบีบอยต้องกายภาพลำไทยแล้วพี่ตุ้มนะ
อ้าว
ทีมว่างพอดี
ถ้ามีคนอยากดูพ่อตุ้มพ่อตุ้มก็สามารถ สอนได้นะ แต่สงสัยไม่มีใครอยากเก็บพ่อตุ้มแล้วก็
หมุนโตสิล่มบ่ว่าซั่น
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันดิวคิวเขาก่อน จะยังไง นะคะ
บอลพ่อต้องขึ้นเส้นไหนนี่เส้นซ้ายเส้นขวานี่เคยขึ้นปะ
อ่าต้องเส้นตรงครับพ่อ
เส้นขวาปะ
เนี่ยเพราะว่าเส้นซ้ายเขาจะไปลาดพร้าว
อ่า
โอเค
คุณบอลนี่เก่งเนาะ คุณบอลหรือสิริคะ สิริเอ้ย ถามอะไรตอบได้
จ้า
นี่แต่ถ้าไปชลบุรีเราไปได้ทั้งสองเส้นเลย
เมาตอนนี้กำลังขึ้นขนตา
ได้อยู่แต่มันลงไอ้เส้นนั่นไง เส้นไหน อี อะไรนะบอลเส้นนู้นน่ะรามอินทราน่ะ
บอลเก่งแม่สัน บัวบอแม่นบอน้องเด็ด
ประดิษฐ์มโนธรรมน่ะ
แต่ว่าถ้าไปฝั่งเส้นขวาเราก็ไปลงมอเตอร์เวย์
อ่า
ออกมอเตอร์เวย์
สลักเพชรอันนั้นนะ สลักเพชร ก้นสิกำเริบเด้อพ่อตุ้มเต้นบีบอยอ่ะ
เอาพ่อดูดีๆนะว่าซ้ายหรือขวา
เอาละเอาละเอาละนี่ยังกันบอล
เอายังไง
ซ้ายหรือขวาวะ
อะไรก็ได้เนี่ยสองอันน่ะ
เอออะไรก็ได้
ยูมีเป็นอีหยังคือห้องงงงักแท้เป็นหยัง
ถ้าขวาก็เข้าโอ้ถ้าซ้ายก็เข้าเมือง
เออสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะก็จอเข้าใจมาค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าขวาก็ออกข้างนอก ไปเลี้ยงข้างนอกดีกว่า
โอ้เป็นหยังว่าน้ำข้นนี่ที่หนึ่งเนาะมึงนี่ จะพูดทำไม พูดแข่งทำไม